เปลี่ยนบรรยากาศมาทางเป็นขนมปังฝั่งนี้มั่งนะครับ เห็นป้ายใหม่พอดีนะครับ เพิ่นเมนูใหม่ยังไม่ค่อยมาครับ เป็นนี่ไงนะครับ แซนด์วิชนะครับโฮลวีตปูอัดและทูน่ามายองเนสนะครับ ขนมปังเขาเป็นโฮลวีตอย่างดีเลยครับ เดี๋ยวเราไปลองกันเลยดีกว่าครับ จัดไป นี่ครับผมมาแล้วครับแซนด์วิชโฮลวีตปูอัดและทูน่ามายองเนสนะครับ ก็เหมือนเขาติดป้ายใหม่อ่ะ ไม่รู้ว่าใหม่กี่วันนะฮะ ก็ฉีกเลยนะครับ นานๆจะได้มาแบบแนวนี้นะครับ โอ้โหดูชิ้นดิ หนามากนะครับ ครึ่งหน้าเลยนะครับ ผมก็เอายังไงดี แบ่งข้างครับ อืม นี่ปูอัด ซอสเข้มข้นนะครับดี ซอสหรือมายองเนส อ่ะ มายองเนสก็ได้ ขนมปังก็จะ อืม ร่วนๆหน่อยนะครับ จะไม่ค่อยเหนียวนุ่มนะ อืม กัดแล้วขาดไปเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับ ก็จะมีปูอัดประมาณนี้นะครับ อืม ต่อไปก็เป็นทูน่านะครับ เมื่อกี้ลืมเอาให้ดูนะครับ ปูอัดก็ไม่ไม่แล้วไปแล้วครับ ทูน่าก็ โอ้ เต็มแผ่นครับ อืม ทำเต็มแผ่น มีข้าวโพดด้วยนะ ไป แซนด์วิชทูน่า อืม ทูน่าดี อืม สองตัวคุณรสชาติดีครับ อร่อยเลย แต่ยอมรับว่าไส้ของแซนด์วิชเนี่ย ดีครับ รสชาติเข้มข้นเลยนะครับ ขนมปังก็จะร่วนๆนะครับ ไม่เหนียวไม่นุ่ม แต่ก็กินได้ครับ ผมกินได้หมด โดยรวมผมชอบรสชาติเขานะครับ เข้มข้น หอม คือ หอมมันอะ ประมาณนั้นเลยนะครับ แหม เวฟได้ไหมเนี่ย ไม่รู้เวฟได้จะเป็นยังไงนะครับ แต่ผมเห็นเขาวางอยู่ชั้นขนมปังธรรมดาก็ไม่น่าจะต้องเวฟนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเป็นสินค้าที่เข้ามานานหรือยังนะครับ ท่านใดสนใจสามารถไปลองกันได้นะครับ แซนด์วิชโฮลวีตปูอัดและทูน่ามายองเนสนะครับ ไปชอบทูน่ามาก รสชาติเข้มข้นสะใจ <coughs>